เริ่มหน้า19นะลูก หน้า19จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่1ลมบกและลมทะเลและมรสุม เห็นยังคะเด็กๆเห็นยัง อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ1ถึงข้อ2นะคะกราฟอุณหภูมิของอากาศเหนือบริเวณพื้น ดินบริเวณชายฝั่งและเหนือพื้นทะเลในที่แห่งหนึ่งตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาคือ 5 ทุ่มเป็นดังนี้ กราฟมีอยู่2เส้น เส้นที่เป็นสีแดงตัวนี้นะคะแทนด้วยชายฝั่งถ้าเป็นสีทึบ เนี่ยแทนด้วยพื้นทะเลใครที่เข้ามาทีหลังคะลูก บอกด้วย ดูข้อที่1คำถามเขาถามว่า ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 16.00 น.และช่วงเวลา 18 คือ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม น่าจะเกิดลมอะไร อันนี้มี2คำตอบเราก็ต้องตอบ2คำถาม มี2คำถามเวลาตอบก็ต้องตอบ2คำถาม มาตอบช่วงคำถามที่1ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 ก็คือ 4 โมงเย็น จะเกิดลมทะเลเด็กๆเขียนไปเลยค่ะแดดอันที่1ใส่แดดด้วยนะคะ ตอบช่วงเวลา 9.00 ถึง 16.00 จะเกิดลมทะเล เพราะ อากาศเหนือพื้นดิน บริเวณชายฝั่งมีอุณหภูมิสูง
เอาเลยนะ จะได้ พ่อ
มีอุณหภูมิสูงนะคะกล้องปิดไมค์ด้วยกล้องลูก แล้วก็ช่วงเวลา
ครูครับแป๊บนึงนะเข้ามาในห้องผม
อะไรคะกล้องเป็นอะไรคะลูก และช่วงเวลา 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม จะเกิดลมบก เพราะ อากาศเหนือพื้นทะเลสูงกว่าอากาศ ที่เคลื่อนที่ขึ้นนี่นะคะ เอาตามที่คุณครูขีดนะคะ ย่อให้แล้วใครเข้ามาทีหลังลูก
ผมครับ
ผมมาชื่ออะไรคะ
จักรีจินหันครับ
อ๋อจักรีอยู่ จักรีจิตหารเลขที่20ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้นะคะเหลือสุรีรัตน์สศิวัฒน์ แล้วก็สุชาวดี แล้วก็นิชารีบุญเต็ม เหลืออยู่4คน1 2 3 4 4คนนะคะ ใครเข้ามาทีหลังแล้วติดต่อด้วย เดี๋ยวนี่คือ
ทำไมรู้เหรอ ไม่รู้
เสียงคลิกก็รู้แล้วอย่าทำ
แม่ไม่เห็นก็ ไม่บอก
เห็นยังคะ
มันเล่นไม่ได้หรอกมันค้าง
ดึงออก นะคะ เสร็จยังคะข้อที่
ยังไม่
เรียนเสร็จสองสาม
หนึ่ง
ครับ
สอง
ยังครับยังครับ
ข้อไข่ให้คุณนั่น
ได้
ต่อไปข้อที่สองนะลูก ใครเสร็จแล้วข้อที่สองนะคะ ถ้าจะนำเรือออกจากชายฝั่ง เราควร นำเรือออกในช่วงเวลาใด เพื่อให้ประหยัดพลังงานเราก็บอกไปว่า ถ้า ต้องการนำเรือออกจาก ฝั่งเพื่อให้ประหยัดพลังงานต้อง อาศัยลมบกในช่วงเวลากลางคืน นะคะใครเข้ามาทีหลังคะลูก ใครเข้ามา ชื่ออะไรคะ
ผมหลุดครับ
อ๋อหลุดใช่ไหมโอเค
แล้วนะครูผม เน็ตผมปิง
อะไรคะ ใครคะเข้ามาเอาหลุดอีกแล้ว ใครเข้ามาทีหลังบอกด้วยนะคะลูก
ครูครับทำสามหน้าใช่ไหมครับ
ค่ะ เสร็จแล้วยังเราจะถึงหน้าที่21นะลูก หน้า21เนี่ยมันเป็นการบ้านเดี๋ยวเชิญ เขาให้วาดภาพลูกโลก ใส่ในกรอบนั้น
ครับ
เดี๋ยวเชิญจะให้ไปวาดในไอ้นี่นะคะส่งไม่เกินวันศุกร์ส่งเสาร์อาทิตย์ก็ได้ เดี๋ยวเชิญจะบอกมันอยู่ในหนังสือเรียนหน้า27นี่แหละ เอ้ยหน้า17เดี๋ยวเชิญนะคะถึงก่อน ต่อไปดู ข้อ2เสร็จแล้วนะ เสร็จหรือยัง
ยังครับยังครับ
ยังนะ หน้า18ใครยังไม่เสร็จก็ทำให้มันเสร็จนะคะ ไม่เกินวันศุกร์ทยอยส่งมาพรุ่งนี้เราว่าง2 ชั่วโมงเช้าน่ะเคลียร์งานนะคะในค่าผู้ใหญ่ใจดี นะ เคลียร์งานเลยค่าผู้ใหญ่ใจดีเรายังไม่ได้ทำอะไรตรงไหน
คือว่าคือเขาให้ซื้อดินใหม่
ดินน้ำมันซื้อไหมก็อยู่ในนี่อุปกรณ์
อยู่ในองค์กรเหรอ ได้เล่นดีสักวัน
มาแล้วค่ะลูกมาแล้ว
เฮ้ยจริงด้วย
เสร็จแล้วนะ ไปหน้าที่20ข้อที่
ครับ
ผมเพิ่งรู้ว่ามี
3 เห็นไหม ไปเปิดให้พี่หน่อยไปเร็ว ถ้าวางแผนไปเที่ยว
เปิดเรื่องพี่คิวก่อน
ทะเล ภาคใต้ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ควรจะไปในเดือนอะไรนะคะเพราะเหตุใดก็ บอกว่าช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ เพราะช่วงเวลาดังกล่าวได้รับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ของประเทศไทยนี่นะคะถึงนี้พอ บอกพี่ครีมยังว่าเพื่อนมา
บอกแล้ว อีกสีหนึ่ง นี่สามสี โอ้ไม่อยากใช้เลยใช้แล้วทิ้ง
เอาไป จะทิ้งทำไมใช้แล้วก็ใส่ถุงไว้อีก
ใช้ไหนอ่ะ แก่ยังไงอ่ะ ให้มันดีๆอ่ะ
มีใครมาเพิ่มอีกไหมลูก สุรีรัตน์มายัง ศศิวัฒน์ สุชาวดี นิชารีบุญเต็มมายังคะ4 คน 1 2 1 2 3 4 4 คนมายังคะ มาแล้วบอกครูเพนด้วยนะ ใครเสร็จแล้วข้อที่ 2 นะลูก
ครับผมยังไม่เสร็จครับ
ใครเสร็จแล้วข้อที่4
ผมยังไม่เสร็จครับข้อสามครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเค โอเคได้ค่ะรอ พี่คิมแล้วฟุตบอลกี่โมง
เมื่อกี้ฟุตบอลกี่โมง ฮะฟุตบอลกี่โมง โอ้วันอาทิตย์ทุ่มอ่ะ อ๋อก็แปลว่า เตะเสร็จ4 ทุ่ม
เขาจะเตะอะไร4 ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงอ่ะ
3 2 2 ทุ่มก็เสร็จแล้ว
ครึ่ง
เสร็จยังคะลูก
แม่ห้าคือ
ยังใช่ไหมคะ วันนี้ใครมาดูฟุตบอลเขาบอกมีฟุตบอลที่สนามกีฬา สมุทรปราการ อะไรเตะกับอะไรนะ
ทอง
เมืองทองกับสมุทรปราการเตะกันวันนี้ใครเป็นแฟนบอล สมุทรปราการ FC กับเมืองทอง เตะที่สนามกีฬาเคหะ
โรงเรียน
เจฟมาดูไหมเจฟ
ยังไม่ดูหรอกมันเล่นเกม
เจฟมาดูไหมเจฟ
2 ส่วน 3
ใครเปิดไมค์อยู่ ใครเปิดไมค์เหี่ยวมี ได้ยินเสียงเนี่ยใคร2/3อยู่
ใช่คือ
โอเคยังข้อ 4ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ก่อนนะลูกเดี๋ยวรบกวนเพื่อนนะคะ
ใช้สีเหลือง
โอ้เขียน 6 คูณ เขียนไว้ด้วย
พัทธิรี โอเคปิดไมค์แล้วเยี่ยมค่ะ ต่อไปข้อ 4ข้อ 4จิรพัฒน์อ่านโจทย์ข้อ 4ให้เพื่อนฟังสิลูก
ถ้ากรมอุตุนิยมวิทยา รายงานว่าปีนี้ประเทศไทยจะได้รับฝนจากมรสุมตะวัน ออกเฉียงเหนือยาวนานกว่าทุกปี เกษตรกรในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือควรวางแผนการใช้น้ำเพื่อการเกษตรอย่างไร เพราะเหตุใด
นะคะ เพื่อ เขาบอกว่าถ้ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยรายงานว่าประเทศไทยของเราจะได้รับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเวลาที่ยาวนานกว่าทุกปี ฉะนั้นเกษตรกรจะเตรียมน้ำเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมีขาดแคลน ได้อย่างไร นะคะเด็กๆก็ เก็บไปเลย ควรที่จะประหยัด และสำรองน้ำ ด้วยวิธีต่างๆเช่นการขุดสระ
เตาหู
จะทำให้อุณหภูมิต่ำ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาแม่มันไม่มีอันนั้นเนาะ
มันไม่มีหาแล้วที่ แต้มสิวมันไม่มี ใช่ อันนี้มัน 300
อันนี้เราพูดแพ้พวกล้างหน้าเขา ก็จะแบบนี้ ยากมาก เดียวเดียว จ้าไป จำนะก็จำจะมาตึงจนก็จำ
ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่21นั้น เดี๋ยวครูส่งเข้าไปในไลน์ให้นะคะ มันจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้า17นี่แหละ เชื่อเปิดดูก่อน อันนี้ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ เกี่ยวกับลมมรสุมตะวันออกหน้า17หนังสือเรียนหน้า17นะคะ 6/4อันนี้คือหน้าที่21นะคะ21ในแบบ ฝึกหัด วิทย์
ดอกไม้สองดอกโอ้ย
มีใครเข้ามาเพิ่ม เด็ก20ครู1ใครเข้ามาเพิ่มคะ สุรีรัตน์ไหมหรือศศิวัฒน์ หรือสุชาวดี หรือนิชารีมีใครคะ
สุชาวดีเข้ามาเพิ่มค่ะ
สุชาวดีใช่ไหมลูก
ค่ะ
เลขที่17นะคะโอเค คะแนนก็จะไปหายไปตอนนี้ก็จะเหลืออยู่3คนที่ยังไม่มาในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นสุรีรัตน์ศศิวัฒน์แล้วก็นิชารี นะคะ ฉะนั้นคนที่เข้าแล้วก็บอกคุณครูด้วย เผื่อครูจะได้ นะคะคะแนนเราจะไม่หาย การเข้าเรียนครั้งละ1คะแนนถ้าสัปดาห์นี้เราหายไปแล้ว3ชั่วโมงเท่ากับ3คะแนน นะคะเราก็จะเสียเปรียบเพื่อน
เสร็จแล้วครับครู
เสร็จใครเสร็จแล้วน้องกล้องดูหน้าที่21เห็นไหมคะ เขาให้เราออกแบบ หรือวาดหรืออธิบาย นั้นครูให้วาดนะคะวาดภาพเป็นลูกโลกที่ลมมรสุมเข้า มรสุมตะวันตกเฉียงเหนือเฉียงใต้เข้าพัดผ่านประเทศไทยโดยดูหน้าที่17เห็นไหมคะ หรือครูส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้ว เอาภาพในหน้าที่17กล้องเห็นไหมคะหนังสือเรียนหน้า17เห็นไหมลูก เห็นไหมเป็นภาพเหมือนครูเพนไหม โอเคไหม
ไหนครับครูผมยังเห็นอยู่หน้าแบบฝึกหัดไม่ใช่เหรอครับครู
แบบฝึกหัดอยู่หน้าที่21
เห็นครับครับเห็น
ถ้าเป็นหนังสือเรียนจะอยู่หน้าที่17เด็กเปิดหน้าที่17หนังสือเรียนไปด้วย แล้วก็แบบฝึกหัดหน้า21ไปด้วย หน้า21คือหน้านี้ เห็นไหมคะคำว่าร่วมคิดร่วมทำ โดยดูจากในหนังสือเรียนหน้า17เด็กเปิดหนังสือเรียนหน้า17ควบคู่ไปค่ะลูก เขาบอกว่ากรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศว่า จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังพัด แรงปกคลุมทะเลอันดามัน และปกคลุมประเทศไทยทำให้ทะเลอันดามันเนี่ยบนอ่าวไทยเนี่ยมีคลื่นสูง นะ 2-4 เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือ เรือเล็กเนี่ยควรงดออกจากฝั่ง จากการพยากรณ์อากาศนี้ให้นักเรียนเขียนแผนภาพการอธิบายการพยากรณ์อากาศ โดยสื่อเป็นรูปภาพ โดยดูในหนังสือเรียนหน้าไหน หน้าไหนคะ หน้าที่ เห็นไหมเนี่ยหนังสือเรียนหน้าที่อะไร หนังสือเรียนหน้าที่เท่าไหร่คะลูกเนี่ยหน้าเนี้ยเห็นไหมคะหนังสือเรียนหน้า17เห็นไหมลูก
7 8 9ครับ
ฮะ หนังสือเรียนจะอยู่หน้า17เห็นยัง
ไม่ครับเห็นแล้วครับ17ครับ
โดยวาดรูปภาพเนี้ยเห็นไหมคะ เห็นไหมทิศทางลมในช่วงฤดู
ว่ารูปภาพ
ในช่วงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เราก็ตีกรอบแบบเขาเนี่ย เขาตีมาให้แล้วเราวาดภาพตีกรอบอีกหนึ่งอัน พอดีแล้วก็วาดภาพเนี้ย พื้นมหาสมุทรเป็นสีฟ้าพื้นดินเป็นสีนี่ แล้วก็ทำลูกศร แล้วก็เขียนใต้ภาพ ครูให้เราสื่อเป็นรูปภาพอันนี้ให้ส่งเสาร์อาทิตย์ ไม่ให้ส่งในชั่วโมงนี้เพราะเราวาดไม่เสร็จหรอก นะคะครูส่งเข้าไปใน ไลน์กลุ่มแล้วห้าหนังสือเรียน โดยดูหนังสือเรียนประกอบโดย ดู หนังสือเรียน ประกอบ หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่17หนังสือเรียนน่ะโดยดูหนังสือเรียนประกอบก็คืออยู่หน้า17ถ้าแบบฝึกอยู่21วาดภาพใช้ดินสอระบายสีให้สวยโอเคไหมคะ โอเคนะ ในชั่วโมงนี้เด็กๆมีอะไรสงสัยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เปิดกล้องก่อนเลยตอนนี้ วันนี้ขาดเรียนอยู่3คนคือสุรีรัตน์สศิวัฒน์และนิชารีบุญเต็ม ใครเข้ามาแล้วเปิดกล้องเราจะแคปหน้าจอ ก่อนจะหมดชั่วโมงนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่ง วันนี้หน้าที่เราจะส่งได้คือหน้า20หน้า19กับหน้า20ใช่ไหม เราพอจะส่งได้ส่วนหน้าที่21เอาไปส่งไว้ เสาร์อาทิตย์ก็ได้ และหน้า18ใครยังไม่ส่ง ฉะนั้นการบ้านมีอยู่2หน้าที่เราต้องทำเชฟเปิดกล้องก่อน การบ้านที่เราต้องทำที่ต้องทำส่งครูก็คือหน้า18กับหน้า21 18นั้นในหนังสือ แบบฝึกหัด นะคะถ้าหนังสือเรียนจะอยู่หน้า27 27หรือ25นะ
24ค่ะ
24ลืมขอโทษและถ้าเป็นหน้าที่21ในแบบฝึกหัดจะอยู่หน้า17โอเคไหมคะ เชฟอย่าลืมส่งงาน เชฟดูกล้องแชะ ตอนนี้ขาดเรียนอยู่3คนนะ เชฟส่งงานครบยังลูก เชฟเหลือหน้าไหน ใครมีอะไรสงสัยครูถามครูเพนอีกไหม ไม่มีนะ ฉะนั้นในชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ